Wiki apai เสนอตอน ราชาแห่งแสงและความร้อน ราชาแห่งแสงนั้นมีอยู่ทั่วไปแต่หลักๆมีสามอย่างนั่นก็คือ รังสี ยู วี รังสีอินฟราเรด และแสงสีฟ้าขั้นสูง ส่วนราชาแห่งความร้อนนั้นกำเนิดมาจากพระอาทิตย์ ประเทศที่ร้อนจะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรซึ่งประเทศไทยก็เกือบจะอยู่ใกล้ ราชาแห่งความร้อนคือ ไฟนรก ซึ่งจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยนั่นก็คือ ในช่วงเมษายนแดดจะร้อนเป็นพิเศษจนแอร์พังและพัดลมพัง เหมือนเราเป็นปลาแห้งที่โดนทอดอยู่ในกระทะและโดนชุบน้ำมัน คำแนะนำจากกรมป้องกันความร้อนแห่งชาติ ให้ประชาชนทุกคนแช่น้ำเย็นติดลบ เจ็ดสิบสอง องศาเพื่อช่วยรักษาอุณหภูมิให้คงอยู่รอดได้โดยที่ไม่ร้อนและไม่หนาวจนเกินไป ขอบคุณค่ะ